สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ยไอ้น้องนุ่งลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มอีสานหากินหมานก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินหรอกครับพี่น้องฝนตกโอ้ ฝนตกอยู่เบิดมือเบิดคืนครับพี่น้องตั้งแต่เมื่อคืนนี่จนเท่าเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันเซาตกครับพี่น้อง ตั้งแต่คลิปไปยามหนูพุ่นล่ะครับยังบ่ทันเซาตกเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ยครับจักสิเฮ็ดจังไดครับพี่น้องการหาอยู่หากินก็ลำบากเนาะเอาคลิปนี้หนุ่มอีสานก็ว่าสิมาแนะนำว่าเฮ็ดจังไดนี่แหละครับนี่เกี่ยวกับสปริงกับเหล็กหางหนูครับ กับเหล็กดักหนูเพิ่นเอิ้นเนาะ ผมเอิ้นจังซี่ละ บ้านพี่น้องก็อาจสิเอิ้นแตกต่างกันไปก็บ่ต่างกันหรอกวะ นี่ครับ สปริงตัวนี้ครับสปริงตัวนี้ นี่ครับ สปริงตัวนี้เพิ่นสิอ่อนครับพี่น้อง นี่นี่สองข้างนี่เพิ่นสิอ่อน เวลางับเถือกหนูนี่ นี่เวลางับเถือกหนูนี่ครับทำงานแล้วนี่ หนูสิบ่ค่อยอยู่นี่เวลาตัวนี้เพิ่นงับเถือกหนูแล้วครับ อืม นี่ตัวนี้เวลาเราไปใช้งานนี่เนื่องจากสปริงอ่อน เวลางับถือกตัวหนูแล้วกับหนูตัวใหญ่นี่ เพิ่นสิบ่อยู่ครับนี่นี่เพิ่นสิบ่อยู่เพราะว่าหนูเพิ่นสิดิ้นแฮง ดิ้นแฮงแล้วเพิ่นสิบ่อยู่ก็สิเฮ็ดให้กับกับเหล็กตัวนี้เฮาอ้าออก เพิ่นก็สิหลุดออกไปได้นะครับนี่ นี่ครับก็เลยสิมาพาพ่อแม่พี่น้องสิมาแนะนำ น้องนุ่งมื้อนี่แหละครับนี่ผู้ผู้ฮู้แล้วก็ขอสงวนไว้คือเก่าครับพี่น้องย่อไว้เหนือหัวคือเก่าบ่กะบ่ไปก้าวล่วงเพิ่นครับอันนี้คือเฉพาะของผมครับ อันนี้คือเฉพาะสูตรของผมเนาะอ่า ผมเฮ็ดจังซี่ละนั่นนะบ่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 ไปก้าวล่วงของผู้อื่นเพิ่นครับ ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นฮู้ผู้เพิ่นเก่งเก่งแล้วก็ย่อไว้เหนือหัวคือเก่าเอาสิมีวิธีการเฮ็ดจังไดครับเดี๋ยวจังมารับชมเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องว่าหนุ่มอีสานสิพาเฮ็ดจังได นี่ครับนี่ละ วิธีดัดสปริง ให้แข็งนะครับเนาะก็สิแม่นจังซี่ล่ะเนาะว่าจังซี่ล่ะ <laughs> นี่ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับผม ครับพี่น้องมาเริ่มกันเลยครับผม อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องมีคีมตัวหนึ่งครับ มีคีมตัวหนึ่ง คีมนี่ก็แล้วแต่พี่น้องสิ เลือกเอาดอกครับนี่เอาวันไหนก็ได้ บ่จำกัดคีมนี่ว่าแต่ใช้งานบิดได้นะครับเฮาสิเอามาบิดนะครับเฮาสิเอามาบิดตัวนี้ นี่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าสิใส่คีมจังใด กว่าสิให้ใส่คีม นี่เบิ่งตัวนี้ครับง้างขึ้นมาเลยครับอันนี้คือทั้งเทิงเนาะครับเนาะ นี่ทั้งเทิง ง้างมาแล้วครับ ง้างมาจังที่แล้วเนาะครับโอ้ระวังดีๆเด้อครับพี่น้อง นี่ครับพอง้างมาแล้ว นี่เหล็กตัวนี้เหล็กตัวผมซี่อยู่นี่ สีบัว หมุนลงไปพุ่นได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดัดตัวนี้ให้งอครับ นี่มาดัดตัวนี้นี่ตัวนี้เลยครับนี่ตัวด้ามจับนี่ ดัดให้งอลงครับเพื่อว่าสิให้ เหล็กตัวโค้งๆตัวนี้ ม้วนลงไปม้วนลงไปทางล่างได้นะครับเพื่อว่าสิเป็นการหมุนรอบของสปริงครับ นี่ครับหมุนรอบของสปริงตัวนี้นี่ครับสังเกตเบิ่งนี่ นี่สปริงตัวนี้ก็สิหมุนหมุนหมุนลง หมุนไป โดยการ เอาตัวนี้หมุนนะครับหมุนสปริงจากรอบหนึ่ง คันรอบหนึ่งแล้ว บ่ทันแข็งพี่น้องบ่มักก็เอาอีกสองรอบก็ได้จังซี่นะครับแล้วแต่ผู้มักอันนี้ เดี๋ยวมา เริ่มกันเลยครับผม ซาซา โอ้ระวังนะครับเห็นอ่อนๆจังซี่ก็ใส่มืออยู่เด้อครับ <laughs> ซาซาไปน้ำกันครับพี่น้องเพื่อให้ได้เข้าใจง่ายๆครับ นี่ครับ ดัดลงเลยครับ อืม อืมแข็งอยู่เด้อครับพี่น้อง ดัดรู้สึกว่าสิดัดยากอยู่ครับนี่ครับ ดัดแล้วจากเพิ่นตรงตรงหันเพิ่นก็สิงอลงจังซี่แหละครับบัดพี่น้อง ลองง้างตัวนี้เบิ่งครับเพิ่นรอดไปได้บ่ รอดไปได้บ่นะ ง้างเบิ่งเพิ่นครับ กะว่าให้เพิ่นรอดได้นะครับ โอ้รอดบ่ทันได้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ รอดไปบ่ทันได้ยังติดอยู่เอางอไหมอีกคัน คันเพิ่นรอดบ่ทันได้ก็งอไหม บ่ยากบ่ยาก งออีก อืมงอจนกว่าเพิ่นสิรอดไปได้พุ่นละครับพี่น้อง คาดว่าน่าสิได้ละมั้ง นี่แหละครับโอ้สปริงอันนี้เพิ่นอ่อนแฮงครับพี่น้อง นี่ครับรอดมาได้แล้วครับ พอรอดมาได้แล้วก็เอารอดมาเลยครับบัดนี้ งัดขึ้นมา นี่ครับ พอรอดมาได้แล้วก็เอารอดไปเลย ตัวนี้ก็เอาให้ผ่านนี่ครับบัดนี้นี่ เอาให้รอดไปเลย นี่ครับ บรอดไปนี่เลยนี่ครับ นั่นครับเอาเอารอดไปรอด ตัวนี้ก็ค้าอยู่นี่ก็เอารอดไปเลยครับ บีบไป คันมันบีบบ่ได้ก็เอาคีมซอยก็ได้ครับ นี่ครับนั่นรอดไปได้แล้วครับพี่น้อง นั่นแล้วแล้วเด้ครับบัดนี้ ถือว่าแล้วแล้วครับนี่ได้รอบหนึ่งละโอ้ดึงก็สิบ่ขึ้นบัดพี่น้องแข็งหลายบัดนี้ ปาด โอ้โหโห โอ้แข็งโคตรครับพี่น้องมัน นี่ <laughs> สำเร็จเลยครับจนว่าสิดึงขึ้นบ่ได้บัดนี้ครับพี่น้อง อันนี้คือ หมุนรอบแรกนึงนะครับนี่อันนี้คือหมุนรอบแรกครับหมุนจนว่าเพิ่นมาอยู่ที่เดิมนั่นแหละครับพี่น้องนี่ครับ โอ้จนว่าผมสิดึงบ่ขึ้นพุ่นนี่ครับนี่อีหลีเด้ครับนี่พี่น้องปาด สิง้างได้บ่นี่ โอ้โหโห แข็งพวดพุ่นแล้วครับนี่ปาด นี่ อีห่างเลยบ่นี่ พุ่นโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ละ <laughs> แข็งแข็งดีครับบ้านนี้ สมมติว่าเรียบร้อยแล้ว ยังบ่ทันจบครับนี่ ก็คือตัวนี้แหละครับนี่ ตัวนี้ ก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นมาอยู่คือเก่าล่ะครับนี่ นี่ครับก็คือ ใส่คีมล่ะครับนี่แต่ว่าคันใส่คีมดัดแล้วเพิ่นบ่เข้าทรงดีปานใดเนาะครับเนาะ นี่ครับก็ใส่คีมดัดดัดกลับคืนขึ้นมานี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็สิแข็งแน่ ทางแข็งนั่นเพิ่นแข็งโพดพุ่นละครับ <laughs> ดัดเพิ่นคืนขึ้นมาครับพี่น้องนี่ ก็ประมาณนี้ให้เพิ่นอยู่ทรงเก่าครับ คัน ดัดขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิบ่ตรงบ่งามปานใด นะครับเนาะนี่หลังจากที่เพิ่นดัดขึ้นมาแล้ว อันนี้เพิ่นที่อยากโค้งออกมานี่มันก็ดัดมาพี่ นั่นครับก็เป็นทรง ไข่แน่แล้วอ่า ก็มีอีกวิธีหนึ่ง ถ้าถ้าถ้าบ่ตรงบันไดเนาะครับเนาะนี่ ก็เอาค้อนครับพี่น้องค้อนวางใส่กับพื้นหรือวางใส่กับเหล็กกับหยังนี่แหละครับ นี่ วิธีเพิ่น เอาค้อน วางไว้เรียบๆวางตั้งแต่ตัวนี้เลยครับ นี่ลักษณะวางจังซี่ครับ วางใส่กับ พื้นแข็งๆหรือเหล็กก็ได้ครับนี่วางแล้วเอาค้อนตี ตีให้เพิ่นเรียบให้เพิ่นตรงนะครับพี่น้องนี่ ประมาณจังซี่ครับอันนี้ก็พอคร่าวๆเนาะครับเนาะเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับก็สิก็สำเร็จแล้วครับ การดัดสปริงให้แข็งโอ้ ง้างมันหันแทบสิบ่ขึ้นเลยครับพี่น้องเคยง้างไหมเบิ่งกันนะ โอ้ยแข็งเป็นแข็งครับพี่น้อง <laughs> แข็งเป๊กเลยพี่ห่างเลยบ่นี่คุณ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง <laughs> แข็งแห้ง แข็งจนห่างบ่ได้พุ่นเลยนี่อันนี้พอคร่าวๆเนาะครับเนาะ นี่ครับพอคร่าวๆประมาณนี้ละก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง แข็งได้ผลอีหลีครับส่วนนี้ พ่อแม่พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ สปริงกับเหล็กอันไหนอ่อนนี่ก็คือ อย่าเอาไปทิ่มครับเอามาเฮ็ดคือผมนี่แหละเอามาเฮ็ดคือผมบอกคือผมแนะนำนี่แหละครับพี่น้อง ได้ผลครับได้ผล ได้ผลดีครับบ่ต้องเอาทิ่มผู้ลางคนเพิ่นก็เอาทิ่มครับ เพิ่นว่ามันอ่อนแล้วจังซี่หั่นนะเพิ่นก็อยากเปลี่ยนอันใหม่เพิ่นว่าถือกหนูแล้วหนูก็บ่อยู่ อันนี้เฮาก็บ่ได้ใส่จังซี่ดอกครับนี่ ผมกันไว้ซื่อๆย้านเพิ่นหลุดใส่มือเจ้าของอะนะ <laughs> นี่ธรรมดาเฮาก็สิมาเฮ็ดใส่มิ่นๆประมาณนี้แหละครับนี่ อันนี้ใส่กันไว้เดี๋ยวเพิ่นสิมาใส่มือ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อืม ยามเฮาไปห่างเฮาก็วางไว้ตามทางเดินของหนูครับ อืมโอ้แข็งแข็งครับพี่น้อง นี่ครับก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะอืม จั่งใดพี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับถ้าผู้ใดมาเห็นคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ ง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆบ่ต้องไปซื้อใหม่ครับอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ครับพี่น้องขอฝากไว้ในเด้อ ก็ เอา มาแนะนำกันครับพี่น้องอันใดพอได้แนะนำกันได้พอโตมีวิชามีความรู้เนี่ย เขามาแนะนำมาบอกกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนนั่นแหละครับพี่น้อง ที่ให้การรับชมอยู่ในขณะนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม